สวัสดีค่ะ คลิปวิดีโอนี้เราจะมารีวิวเปลี่ยนจอแท้ของ Samsung A สิบห้า ห้า จี นะคะ ของลูกค้าเนี่ยจอแตกทัชสกรีนไม่ได้ แล้วก็สีของภาพเนี่ยเพี้ยนไปเลยนะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าหลังจากเปลี่ยนจอไปเนี่ยเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวดูรอบๆนะคะ รอบๆตัวเครื่องนะคะ นี่นะคะ โอเค อันนี้ค่อนข้างที่จะเนียนเลยนะคะ แล้วก็มีติดฟิล์มให้ด้วย จะแถมฟิล์มให้ทุกรุ่นเลยนะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าหลังจากเปลี่ยนจอไปเนี่ยคุณภาพของจอเป็นยังไงนะคะ เราเริ่มแรกเราจะมาดูความสว่างของหน้าจอกันนะคะ ว่าถ้าปรับความสว่างให้เป็นสว่างสูงที่สุดกับต่ำที่สุดเนี่ยเป็นยังไง อันนี้แสงสว่างสูงที่สุดนะคะ นี่นะคะ ต่อไปแสงสว่างต่ำที่สุดนะคะ นี่นะคะ แสงสว่างต่ำที่สุด ต่อไปเรามาดูที่ทัชสกรีนกันบ้างนะคะ นี่นะคะวาดไปให้ทั่วหน้าจอเลย จุดไหนที่ทัชสกรีนไม่ได้มันก็จะไม่มีจุดสีฟ้าๆนะคะ นี่นะคะ ทัชสกรีนหน้าจอได้ ต่อไปสีจอนะคะ สีจอไม่เพี้ยน ไม่มีเดพิเซล ไม่ขึ้นเส้นนะคะ คุณภาพสีจอก็ตามคลิปวิดีโอเลยนะคะ นี่นะคะ อันนี้หน้าจอไม่กระตุกนะคะ สามารถดูคลิปดูวิดีโอได้นะคะ
ค่ะ
นี่นะคะ
ไม่มีเลยค่ะไม่ได้ขายเลยค่ะรับซ่อมอย่างเดียว
สำหรับลูกค้าท่านไหนนะคะ ที่สนใจเปลี่ยนหน้าจอนะคะ ก็สามารถติดต่อมาได้นะคะ ขอบคุณค่ะ